จะทำยังไงดี ตอนนี้เจ้า Six Seven จับน้องไก่ทะลุประตูมิติไปแล้วเฮ้ย เจ้า Six Seven ดูจาก GPS ที่ผมติดที่นาฬิกาของน้องไก่ ตอนนี้เจ้า Six Seven อยู่ที่ประเทศมาเลเซียแล้ว งานนี้พี่ต้องเดินทางไปประเทศมาเลเซีย เพื่อตามไปช่วยน้องไก่จากเจ้า Six Seven เรื่องราวจะเป็นยังไง ตื่นเต้นและน่าดูแค่ไหนโปรดกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วย Let's go มาเลเซีย ทุกคนตอนนี้พี่มาที่สนามบินแล้ว ต้องรีบไปซื้อตั๋ว รีบตามเจ้า Six Seven
นี่มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์เครื่องจะออกแล้ว
ตอนนี้พี่ได้ตั๋วเครื่องบินมาแล้ว ต้องรีบไปช่วยน้องไก่จาก Six Seven อย่าพูด Six Seven เครื่องจะขึ้นแล้วเร็วเร็วเร็วเครื่องจะขึ้นแล้ว ทุกคนและนี่คือเครื่องที่เราจะขึ้นไปตามหาเจ้า Six Seven อย่ากดไลค์กด subscribe นะ เดี๋ยว Six Seven จะรู้ว่าเรากำลังจะไปหามัน ต้องใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่าจะบินไปถึงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ตอนนี้พี่ถึงมาเลเซียแล้วทุกคนดูจาก GPS แล้วเจ้า Six Seven อยู่แถวๆนี้แหละ ต้องหาก่อนหาให้เจอ ทุกคนตอนนี้ผมรู้พิกัดแล้วเจ้า Six Seven มันอยู่นู่น สะกดรอยตามไป ยังโชคดีนะ ที่นาฬิกาของน้องไก่มี GPS อยู่ เราเลยรู้ว่าเจ้า Six Seven มันอยู่ตรงไหน เกิดปัญหาขึ้นแล้วตอนนี้แบตโทรศัพท์พี่หมดพี่เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้า Six Seven มันอยู่ตรงไหน หิวขอพักกินข้าวก่อนละกัน มาถึงมาเลเซียสักทีก็ลองอาหารแปลกๆหน่อยละกัน มาดูที่ว่าอร่อยไหม หน้าตาน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย รสชาติโอเคเลยนะ แล้วแต่คนชอบเลยส่วนพี่เนี่ยหิวตอนนี้กินอะไรก็อร่อย แต่ว่าระหว่างที่พี่กินอยู่ พี่หันไปเห็นร้านข้าวมันไก่ หรือว่าเจ้า Six Seven จะพาน้องไก่มาที่นี่ นี่ไก่ตัวเบ้อเริ่มเลย ลองเข้าไปถามสิไปถามแล้วเขาบอกเขาไม่เคยเห็นเจ้า Six Seven กับน้องไก่เลย นั่นไงเจ้า Six Seven กับน้องไก่หายไปไหนแล้ววะตามมาติดๆเลย เอ้ามันอยู่ตรงนั้น ตามไปเร็ว เรามี GPS อยู่ GPS บอกว่ามันมาทางนี้ฟ้ามืดแล้วต้องช่วยน้องไก่ให้ได้ ถึงแล้วใน GPS บอกว่าเจ้า Six Seven พาน้องไก่มาที่โรงแรมนี้แล้วอยู่ไหนล่ะเอ้าอยู่นั่นตามไปเร็วเจ้า Six Seven มันขึ้นมาที่ไหนแล้วเนี่ยบรรยากาศน่ากลัวจังเลย พี่ก็รีบตามมาซะด้วยโอ้โหน่ากลัวบรรยากาศวังเวง แต่ในความโชคดีเราบังเอิญเจอคนไทย คนไทยใจดี เขาเลยเสนอให้พี่พักที่นี่หนึ่งคืนเพื่อพรุ่งนี้ไปตามหาน้องไก่ใหม่เฮ้ยเจ้า Six Seven มันหายไปอีกแล้ว
ตอนนี้เราพักอยู่ที่โรงแรมแล้วทุกคนโชคดีนะครับ มีคนช่วยให้เรามาพักโรงแรม
และรีสอร์ทที่พี่พักอยู่อยู่บนภูเขาอุลูกาลี มีความสูงระดับ 1,800 เมตร บรรยากาศก็ดี แถมมีสวนสนุกด้วย
หวังว่าจะเจอน้องไก่ของเรานะ เจ้า Six Seven พาไปไหนเนี่ย
และในจังหวะนั้นเอง GPS ก็แจ้งเตือนว่าตอนนี้เจ้า Six Seven กับน้องไก่อยู่ที่สวนสนุกต้องไปสวนสนุกตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะแล้วเราจะหาเจอไหมคนก็เยอะด้วย
ทุกคนนี่ทำไม่ติดว่าเราต้องตามหาน้องไก่นะเนี่ย ผมจะอยู่เล่นทุกอย่างเลย แต่ว่าตอนนี้เราต้องหาเจ้า Six Seven ก่อน
เอ้านั่นไงเจ้า Six Seven เหมือนพาน้องไก่วิ่งไปทางนู้นแล้วเร็วคราวนี้วิ่งทันแน่หายไปอีกแล้วเอ้ยนั่นมันพี่งูยักษ์ถามพี่งูยักษ์ดีกว่าว่าเจ้า Six Seven ไปไหนพี่งูยักษ์เห็นเจ้า Six Seven มาทางนี้ไหม
เจ้าหน้าตาตลกที่เธอไก่เมื่อกี้น่ะเหรอใครเห็นมันวิ่งออกไปข้างนอก แต่ก็ระวังไว้ด้วยนะ ตอนนี้หมอกหนามาก เจ้าอาจจะหามันไม่เจอ
โอเคขอบคุณครับผม
ทุกคนตอนนี้มืดมากแล้วแต่ว่าดูหมอกสิ หมอกเต็มไปหมดเลยทุกคน หรือว่านี่จะเป็นฝีมือของเจ้า Six Seven ตอนนี้ทุกคนแตกตื่นกันใหญ่เลย
และก็เป็นอย่างที่พี่งูยักษ์บอกตอนนี้หมอกหนาเต็มไปหมดมองอะไรไม่เห็นเลยภารกิจตามหาเจ้า Six Seven และช่วยเหลือน้องไก่วันนี้คงต้องพักก่อน
วันที่2แล้วของการตามหาน้องไก่ เจ้า Six Seven พาไปไหน เมื่อวานเหมือนแกล้ง เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวหาย มาลุยกันต่อตามหาน้องไก่ที่มาเลเซีย
ตอนนี้เจ้า Six Seven มันโผล่มาอีกแล้วเรารีบตามหาเจ้า Six Seven กันเลยทุกคน
แต่ก่อนจะเดินทางกองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่ขอแวะกินข้าวก่อนแต่ว่าบังเอิญเจอเด็กชายบีบอส V2 พี่เขาทำช่องเกี่ยวกับผีนะถ้าใครชอบแนวผีเนี่ยก็ไปติดตามพี่เขาได้เลยส่วนพี่ไปหา Six Seven ต่อดีกว่าและ GPS ก็บอกว่าเจ้า Six Seven มาที่ตึกแฝดเปโตรนาทาวเวอร์ตึกอย่างสูงสวยมากสูง451 เมตรเฮ้ยจะหาเจอไหมเนี่ยเจ้า Six Seven ระหว่างทางเจอสตรีทฟู้ดน่ากินจังเลยเพื่อนของผมก็เลยซื้อให้หนึ่งไม้ดูสิทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้ใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อยระหว่างเดินหาอยู่ก็เจอพี่คนหนึ่งเขาถามว่าถ่ายรูปไหม
ไอ้หนุ่มถ่ายรูปไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ฟรีเลยครับ
ฟรีบัตรมันสิจ่ายตังค์สิน้อง
แต่ว่าเสียตังค์นะถ่ายรูปก็ต้องเสียตังค์เขาคงถ่ายสวยแหละไม่งั้นเขาคงไม่เก็บตังค์หรอกเดินหากันไปสักพักวันนี้ก็ล้มเหลวอีกแล้ว
เจ้า Six Seven อยู่ไหน GPS บอกว่ามาแถวนี้นะ เจ้า Six Seven หลงทางอยู่ในมาเลเซียแล้วเนี่ย
วันที่2เนี่ยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เรื่องอะไรเลยนอกจากกินกินแล้วก็กินเนี่ยตกกลางคืนก็กินอีกนี่อาหารมาเลเซียและนี่ที่ผมอยากกินมากๆดูในเน็ตนาซิเลมักไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่าแต่อยากลองกินอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเห็นเขาบอกว่ามันขึ้นชื่อเลยนะเนี่ยโอเควันนี้ล้มเหลวอีกหนึ่งวันอิ่มท้องพรุ่งนี้ไปลุยกันใหม่
Morning.
ยังไม่ทันได้ออกไปไหนเลยก็กินอีกแล้วแต่ก็ว่านะมื้อเช้าสำคัญมากทุกคนอย่าลืมมื้อเช้าเด็ดขาดขอเติมพลังก่อนละกันละนี่แปลกมากทุเรียนทอดได้ลองชิมแล้วรู้สึกแบบแล้วแต่คนชอบนะครับและนี่ก็คืออาหารสไตล์ติ่มซำนะครับน่ากินมากๆเลยกินเสร็จแล้วไปลุยกันต่อ แย่แล้วทุกคนตอนนี้ใน GPS มันบอกว่าเจ้า Six Seven พาน้องไก่ไปสิงคโปร์ต้องลำบากตามไปที่สิงคโปร์อีกแล้วแค่ในมาเลเซียยังหาไม่เจอเลยแล้วนี่สิงคโปร์จะหาเจอไหมเอาใจช่วยด้วยทุกคน
ทุกคนตอนนี้พี่ตามมาที่สิงคโปร์แล้วจาก GPS เห็นไหมมันบอกว่าเจ้า Six Seven ตอนนี้มันมาอยู่ที่สิงคโปร์แล้ว ทางไหนทางนู้นใช่ไหม
และตอนนี้ใน GPS บอกว่าเจ้า Six Seven อยู่ที่สิงคโปร์ Flyer ชิงช้าสวรรค์ยักษ์ที่เขาว่าเป็นแลนด์มาร์คของสิงคโปร์สูง 165 เมตรเท่าตึก 42 ชั้นโอ้โหมองเห็นวิวเมืองสิงคโปร์ 360 องศาสรุปแล้วเจ้า Six Seven พาน้องไก่มาเที่ยวหรือเปล่าเนี่ย
และตอนนี้พี่รู้แล้วว่าเจ้า Six Seven มันไปไหนมันกำลังขึ้นชิงช้าอยู่เดี๋ยวตามมาจัดการมัน
ได้ตั๋วมาแล้วต่อแถวขึ้นไปชิงช้ายักษ์กันเลย
อย่าพูด Six Seven
เข้ามาถึงเขาให้ดูแอนิเมชันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อมันเป็นประวัติประเทศสิงคโปร์ใช่ไหมพอตัดเข้ามาอีกห้องหนึ่งทุกอย่างในห้องนี้สัมผัสได้หมดเลยทุกคนมันเคลื่อนไหวดูสิบนพื้นหนังสือทุกอย่างสัมผัสเคลื่อนไหวได้หมดเลยอ่ะได้ไงเจ้า Six Seven รีบตามมันไปเร็ว พื้นเหยียบปุ๊บขยับปั๊บไปทางไหนต่อเนี่ยฮะยังกับเขาวงกตห้องนี้มีแสงสวยเป็นกระจกเลยออกมาข้างนอกแล้วนี่ไงชิงช้าสวรรค์ปะพวกเราขึ้นไปกันคราวนี้แหละเราได้จบภารกิจตามมาช่วยน้องไก่จากเจ้า Six Seven
นี่ทุกคนนี่ไงเจ้า Six Seven มันอยู่นู่นไก่จะเจอเจ้า Six Seven แล้ว และในที่สุดพี่ก็เจอเจ้า Six Seven แล้วทุกคนขออนุญาตใส่แว่นนะแดดมันร้อนอยู่หลังสิงโตพ่นน้ำเดี๋ยวเราจะไปจับกันแล้วจะจบคลิปกันเลยคลิปนี้
จริงๆ แล้วเจ้า Six Seven ไม่ได้จับตัวน้องไก่สองคนนี้ร่วมมือกันอยากให้ผมได้ออกมาเที่ยวบ้างเพราะว่าวันๆผมนั้นทำแต่งานพอผมได้ออกมาได้มาผจญภัยเจอโลกกว้างเดินทางไปกับเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ก็เหมือนกันนะครับถ้ามีเวลาออกมาหาความสุขพาตัวเองและครอบครัวไปเที่ยวบ้างนะครับใครดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ้าวกดหรือยัง